สวัสดีมีความสุขสุขกายสบายใจไม่ว่าคุณผู้ชมจะทำอะไรอยู่ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขกับเมนูวันนี้เมนูวันนี้จะเป็นเมนูแกงขี้เหล็กแต่วันนี้ไม่มีภาพยนตร์โคตามปกติและแกงขี้เหล็กเราก็จะมักติดปากกันว่าแกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์โคแต่วันนี้ไม่มีภาพยนตร์โคก็จะเป็นหนังหมูนะครับเป็นหมูสามชั้นคุณผู้ชมแต่ก็น่าทานเหมือนเดิมครับอร่อยๆเพราะเป็นเมนูสุขภาพสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวระบบการขับถ่ายนะครับก็ให้ทานแกงขี้เหล็กเนี่ยบ่อยๆคุณผู้ชมนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่ทานแกงขี้เหล็กแบบนี้นะครับทำยากก็สามารถที่เก็บขี้เหล็กสดๆนะครับเอามาต้มน้ำดื่มหรือว่าจะเอามาต้มเอายอดจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชอบรสขมนะครับก็ไม่ต้องต้มน้ำทิ้งแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่สามารถทานขมๆได้ก็ต้มน้ำทิ้งสักหนึ่งน้ำนะครับแต่สำหรับโดยส่วนตัวของผมเพื่อสุขภาพยังไงขมนิดๆก็ทนเอาคุณผู้ชมนะครับเพื่อสุขภาพของเราเพื่อการดูแลภายในของเรานะครับคุณผู้ชมนะครับคำโบราณเขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาคุณผู้ชมนะครับขมหน่อยๆไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นนะครับทานหวานมากๆก็ไม่ดีนะครับเอาขมๆนี่แหละจะได้รสชาติหรือว่าได้คุณค่าทางสมุนไพรเต็มที่กันเลยทีเดียวสำหรับแกงขี้เหล็กหรือว่าใบขี้เหล็กยอดขี้เหล็กในส่วนมื้ออาหารของผมวันนี้เป็นเมนูแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นหอมๆอร่อยๆกันเลยคุณผู้ชมอื้อหือมาครับ